สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพร้อมสายฝนเลยค่ะ ได้ยินเสียงสายฝนโปรยปรายลงมาค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆ อีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นอันนี้ก็คือโครงไก่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โครงไก่หนูสับทำความสะอาดล้างเรียบร้อยอย่างดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดโครงไก่ทอดตะไคร้ค่ะพี่น้อง ทอดกรอบๆ กินกับตำบักหุ่งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำออกหน่อยนึง นี่ค่ะ แล้วก็หนูก็สิปรุงนะคะพี่น้อง หนูก็สิปรุง เมนูนี้หนูก็เคยเฮ็ดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง จักสิเฮ็ดอีหยังกินค่ะ ก็วนเวียนมาคือเก่านี่ค่ะ อันนี้ก็คือตะไคร้นะคะพี่น้อง ตะไคร้แล้วก็รากผักชี แล้วก็กระเทียมพริกไทยค่ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็บักหุ่งหนูก็สับไปแล้วค่ะพี่น้อง ตอนขบงเทเดคือเก่าค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ ใส่ตะไคร้แล้วมันก็จะใส่ซีอิ๊วขาว เพิ่มความแซ่บค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะพี่น้อง ถ้ามีรสดีหรือหยังก็ใส่ลงไปโลด แต่หนูก็ใส่มั่วคือเก่าค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความแซ่บความนัว แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว นี่นะคะ เฮาจะบ่เอาเค็มหลายนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิกินกับตำบักหุ่งอยู่ค่ะ เอาแค่พอมีรสชาติค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย นี่ค่ะพี่น้อง ไก่ทอดตะไคร้นะคะพี่น้อง เคล็ดลับของมันนี่ ตะไคร้นี่ให้มันเกาะอยู่กับเนื้อไก่นะคะ มันสิหอมหวนๆ เวลาเราทอดขึ้นมานี่แซ่บค่ะ ถ้ามันตกสะเก็ดลงไปในน้ำมันนะคะพี่น้อง เฮาก็ซ้อนขึ้นมากินตะไคร้กรอบๆ ได้แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆ เมนูแบบว่าทอดโครงไก่นี่ก็แซ่บเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทอดดีๆ กรอบๆ โห สุดยอดค่ะ แล้วหนูก็จะใส่แป้งโกกิ นี่ค่ะ ใส่ได้หลายเพราะว่ามันจะได้กรอบนะคะพี่น้อง ส่วนตำบักหุ่งก็คือสิบ่ได้ตำให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะตำให้เบิ่งหลายคลิปแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็สิทอดโครงไก่นี่แหละค่ะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากตามภาษาบ้านเฮาค่ะพี่น้อง สมัยก่อนนี่โครงไก่ปิ้งพี่น้อง หนูก็ยังได้ไปซื้อกินอยู่เลยค่ะ ปิ้งเสียบใส่ไม้ ปิ้งทาอิหยังแดงๆ อะค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปทอดเลยค่ะพี่น้อง กระทะใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ทอดได้หลายเนาะค่ะ น้ำมันนี่เฮาบ่ต้องเอาท่วมก็ได้ค่ะพี่น้อง เอาพอท่วมนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันใหญ่ มันเปลืองน้ำมันค่ะพี่น้อง ทอดแล้วเฮาก็ต้องเก็บ น้ำมันนี่หนูเพิ่งทอดไปน้ำมันเดียวเด้อค่ะพี่น้อง หนูก็เลยมาทอดไก่ต่อแล้วก็สิถิ่มค่ะ เพราะว่าทอดหลายรอบบ่ดีค่ะ นี่ค่ะ ไก่ชิ้นใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ทอดกรอบๆ โอ้ย แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่ากินทอดโครงไก่บ่แซ่บบ่นัวบ่แม่นนะคะ แซ่บ หนูว่าโครงไก่นี่แซ่บกว่าเนื้ออีกค่ะพี่น้อง ทอดให้มันกรอบแล้วกระดูกกระเดี่ยวเฮาก็กินได้เบิด แต่สำหรับผู้เฒ่าอะ บ่แนะนำให้กินเนาะค่ะพี่น้อง มันสิติดคอติดหยังเพิ่นเนาะค่ะ นี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หอมฮวนๆ ค่ะ พวกกากตะไคร้เด้อค่ะพี่น้อง ที่มันหลุดลอยออกมานี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาทอดให้มันกรอบแล้วช้อนขึ้นค่ะพี่น้อง เอากินกับก็ได้ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ บ้านๆ สไตล์หนูคือเก่าค่ะ สมัยน้อยๆ ห่อข้าวไปโรงเรียน ไปซื้อปิ้งโครงไก่ไม้หนึ่งค่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นหีบไม้น้อยๆ ค่ะ สมัยก่อนไม้ละบาท 2 บาทค่ะพี่น้อง ซื้อห่อข้าวไปกับโครงไก่กะแซ่บเป็นหยังค่ะพี่น้อง กระดูกกระเดี่ยวกินบ่เหลือ <laughs> ซุมื้อนี้ก็ยังมักคือเก่าเลยค่ะ มักโครงไก่ มักมาอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็มัก เวลาไปข้างนอก ที่เขาทอดไก่ขายพี่น้อง สิมีหนังไก่ โครงไก่ ปีกไก่ อิหยังไก่ค่ะ หนูก็เลือกที่จะซื้อโครงไก่คือเก่าค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่ามันถูกหรือว่าบ่มีเงินนะคะ คือความชอบอะค่ะพี่น้อง มักค่ะ เนี่ยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองกรอบนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูทอดไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ให้มันเหลืองกรอบทั้งสองข้าง เดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หนูก็จะเอาตัวใดที่มันเหลืองกรอบขึ้นก่อนเนาะค่ะ บางอันก็บ่ทันได้เหลืองเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะประมาณนี้เลยจ้ะ หอมตะไคร้ฮวนๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ผู้แข้วดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง ยำแตกโป๊ะๆ กรอบอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ความหอมของตะไคร้ที่ลอยอยู่นี่ค่ะ หนูก็จะช้อนขึ้นนำค่ะพี่น้อง นี่ละจ้า เป็นเมนูบ้านๆ สไตล์หนู เอาละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะทอดไปเรื่อยๆ จนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนเฮาแต่งพาข้าวกินกันอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วละจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ สะออนบ่ค่ะพี่น้อง สะออนตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งหนูบ่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือโครงไก่นะคะพี่น้อง ทอดกรอบๆ โครงไก่ทอดตะไคร้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พวกกากตะไคร้นี่กินกับได้เบิดเลยเด้อค่ะพี่น้อง เอาข้าวเหนียวจ้ำนี่แซ่บแฮงค่ะ มันจะมีความหวานความเค็มนิดๆ นัวๆ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะ บ่ต้องอิหยังมากมายค่ะพี่น้อง บ่ต้องเลิศหรูเนาะค่ะ โครงไก่ทอดตะไคร้กินกับตำบักหุ่งนี่ค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งน้ำหลายๆ เผ็ดเปรี้ยวหวานสไตล์หนูคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ หนูสิให้เบิ่งตอนบักหุ่ง ตอนบักหุ่งหนูก็สับโคโลเคเลเด้อค่ะพี่น้อง หนูสิบ่ค่อยขูดแล้วตอนนี้ เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าขูดแล้วเส้นมันยุบค่ะ นี่ค่ะ สับโคโลเคเล กินกรอบกรุบๆ ค่ะพี่น้อง โรยด้วยผักกระถินแก่ค่ะ แล้วก็สิมียอดกระถินค่ะพี่น้อง ใบหอม ดอกแคสดเนาะค่ะ บานแน่ค่ะ นิดนึงค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูมักกินค่ะ แล้วก็สิมีข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ สไตล์บ้านๆ เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามาคุยกันได้ค่ะ เข้ามากินข้าวร่วมพาเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ คำเว้าคำจาอาจสิบ่ม่วนนวลหู หรือสิบ่เพราะหรือผิดพลาดประการใดเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็ขอโทษขออภัยหลายๆ บ่มีหยังหรอกค่ะ เป็นสไตล์บ้านๆ ของหนูเองค่ะ ทั้งอาหารการกิน ทั้งการเว้าการจาความเป็นอยู่นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดติดตามมารับชมนะคะพี่น้อง มาจากที่นี่ มากินข้าวด้วยกันค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง มีข้าวปุ้นใส่นำแซ่บๆ คักกว่านี้อีกค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ